Guys, we are back with a new FreenBecky video, and today we're watching the behind the scenes of their last event, which was BirthDay Multy. And yeah, it's from the Soul channel. I've reacted to a lot of her videos with FreenBecky already, so I'm excited. And it's 30 minutes, so it's gonna be long, it's gonna be nice. I'm gonna be able to see all the behind the scenes and various English subtitles. So yeah. Guys, thanks so much for watching. Make sure to subscribe, give this video a like, and if you want early access to my YouTube videos, make sure to join the channel membership. If you're a member, you're watching this the same day I'm recording it. So yeah. Okay, let's go.
เก็บบนเวทีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็น behind back back แบบหลังเวทีตอนบีฟตอนอะไรเงี้ยค่ะนิดๆหน่อยๆคุยคุยนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือก็คือ
ท้ายสุดมันต้องได้ เพราะน้องอะไรก็ต้องขึ้นมาในห้องนี้ถูกไหมยังไงมันก็ต้องได้
แต่มันแต่งหน้า
มั่นใจว่าพี่ก็คือพี่
ยังไงมันก็ต้องทำได้ ยังไงมันก็ต้องทำได้ backdrop นี้ห้ามลืมเก็บไว้เลย
เก็บไว้
ยังไงมันก็ต้องทำได้
ได้ค่ะ
ใช่
3, 2, 1.
Cute. They're all wearing pink. Oh, K Beauty.
ด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน
Oh, was she the host?
Freenbeck X BirthDay Multy นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นการครบรอบ 6 ปีแล้วของ Multy Beauty Shop นั่นเอง ก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาขอบพระคุณทุกคนมาก ๆ เลยที่สนับสนุน Multy เป็นอย่างดีนะจ๊ะ
วันนี้เขาก็เลยจัดงานนี้ขึ้นรวมถึงมีแบบว่ากิจกรรมเยอะแยะมากมายแล้วก็ยังมีการคืนความสุขคืนกำไรให้กับแฟนๆด้วย งานวันนี้นะคะจัดขึ้นแล้วขอเสียงปรบมือแบบดังๆอีกสักทีหนึ่งนะคะสำหรับร้าน Multy Beauty นั่นเองของเรานะคะที่เป็นเครื่องสำอางยืนหนึ่งในก็ตามสโลแกนเลยนะคะ product เขาคือสายเกาต้องมัลตี้นี่ไงเห็นไหม
แถมสินค้านะคะไม่ว่าจะ rare ไม่ rare นะคะ ก็หา
หาได้เลยที่นี่ที่เดียว
อันนี้สองอ่ะอันนี้สอง
ดูชุดหน่อยดู dress code เขาหน่อยวันนี้ดูเดรส
วันนี้เรามา feel แบบเกาหลีเกาใจเพราะว่า
Right, that outfit is so cute.
ชื่อสโลแกนว่าสายเกาต้องมัลตี้วันนี้ดิฉันก็มาแบบจะมาเต้นนึกออกปะ แล้ววันนี้ที่สำคัญคือเดี๋ยวเราจะได้เจอกับ FreenBeck ด้วยนะคะ ทุกคน
ยังไม่เห็นแดด
อะไร ยังไม่เห็นแดด เพราะถ้าเห็นแดดคือพลังหายหมดเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้ต้องรอดูกันนะจ๊ะสำหรับงานวันนี้ใครที่มาแล้วยังไม่ได้กด follow ฝาก follow Multy Beauty ไว้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 4 ช่องทางเลยทาง Instagram multi beauty underscore 2ตัว Facebook Multy Beauty นะคะ หรือว่าจะเป็น Twitter @multi shopping นั่นเอง อีกหนึ่งช่องทางเลยก็คือ TikTok Multy Beauty นะคะ เข้าไปติดตามกันได้เลยนะ อันนี้เลยก็สำหรับผู้โชคดีในวันนี้จะได้รับกลับบ้านไปนะคะ บอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่
Ooh, goodie bags.
อัดแน่นไปด้วยสินค้าต่างๆ จากประเทศเกาหลี เพราะว่าถ้าสายเกาต้องมัลตี้จำไว้นะคะสายเกาต้องมัลตี้เก่งมาก
<laughs>
มัลตี้
มาดูกันว่าวันนี้ในงาน Multy Birthday Party 6 ปีมีอะไรบ้างตามมาเลย น่ารักมาก
Oh, there's a photo booth.
เธอเขาถ่ายฉันจริงๆ อันนี้เสร็จยังอ่ะอ้าวเสร็จแล้วเหรอคะ อุ้ยน่ารักมาก นี่ดูดูดู ก็คือ feel แบบเราไม่ต้องแต่งแอปพลิเคชันแล้ว
Oh, that's cute.
คือมาถ่ายกันได้ที่มันตี้นะคะ บอกเลยว่าวันนี้เราไม่กลัวแดด เพราะว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆ จากมัลตี้อยู่แล้ว ถ้าเป็นสายเกาต้องอะไร เออเก่งมาก สายเกาต้องมัลตี้ถูกต้องเห็นปะได้รูปแล้วน่ารักมากมีผลิตภัณฑ์จากประเทศเกาหลีเยอะแยะมากมายเลยว่า เพราะว่าเป็นศูนย์รวมเนอะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์สกิน แคร์ เครื่องสำอางน้ำหอมใด
I've never heard of that store.
ๆ ก็มาจากประเทศเกาหลีเลยหรือว่าใครที่แบบไปเที่ยวเกาหลีมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากได้ผลิตภัณฑ์ที่แบบหายากจังเลยที่ประเทศเกาหลีมาหาที่นี่ เพราะว่าที่นี่เขามีเพราะสายเกาต้องอะไร มาตี้ถูกต้องเก่งวะ มาเร็วตามมาสวัสดีค่ะ เรามาดูซุ้มต่างๆ ในงานดีกว่า สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนด้วย นะคะ
Wow, this looks like a
น่ารักเห็นปะล่ะพี่ๆสื่อมวลชนฝากน้องโซด้วยนะคะ เออเอาตรงนี้เขาก็มี
mini festival with lots of booths.
feel แบบว่า ให้มาเล่นกันได้ หนูได้เบอร์5ค่ะคุณแม่
กันแดดไปเลยฟรี
นะคะเห็นไหมดูแก อันนี้คืออะไร มางานวันเกิดเขามาเป็น MC เขา
ๆเดี๋ยวอันนี้เพิ่ม
อันนี้ให้ทำอะไรอีก
เดี๋ยว manager ให้ก็คือฟรีๆเลยก็คือรีใช่
ให้ฟรี อีกตายละ
รุ่น5%รุ่นฉ่ำวาว
อะไร อันนี้เป็นเครื่องสำเป็นเขาเรียกว่า เป็นอาหารเสริมใด ๆ ที่แบบว่าดังมาก
Are those vitamins?
อันนี้เห็นขายไปทั่วประเทศเลย
ทั่วทุกที่เลยครับ
ไหนยังไงสิอันนี้เล่าสิคะ
มีคลินิกแล้วก็มีสปาค่ะ
เอาหรอ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้นะคะเป็นสูตรที่คิดค้นโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
วันนี้สนใจมากสำหรับแกรสซี่มันเป็นตัวท็อปของที่นี่อยู่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าคือโซอะเคยเห็นรีวิวแล้วโซแบบเฮ้ยฮะ
ยกให้หนึ่ง
ให้เลยไปแล้วโซอยากได้หมดเลยวันนี้ใส่เกาต้องอะไรคะ
She just wants free stuff. <laughs>
ใส่เกาต้องอะไร
ต้องนี่ค่ะเมาตี้ค่ะ เออเอาใหม่นะคะ ถ้าสมมติใส่เกาต้องอะไรคะ
มัลตี้เท่านั้นค่ะ
เอ อเห็นปะตรงนี้ตรงอ๋ออันนี้มีอะไรให้เล่นคะ อันนี้ลด มาก
Just go around and get some free stuff.
อันนี้เป็นมาร์กหน้าที่ดิฉันเห็นเยอะมาก
That's what I would have done.
ทั่วโลก ยังไงคะดีอย่างไรอะคะตรงนี้
อันนี้เป็น
เล่าให้ฟังหน่อย
มาสก์คุณหมอและ sleeping mask คุณหมอจากโรงพยาบาลบาโนบากิประเทศเกาหลีค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นโดยคุณหมอจากเกาหลีเลยค่ะ
คือ
ใช้ได้ประมาณ 3 ครั้งเป็น sleeping mask ค่ะ
เอาเหรอ sleeping มาคือไม่ต้องล้างออกก็คือก่อนนอนโบกเข้าไปเลย แล้วตื่นมาเราก็จะมี feel แบบสวยเลยเป็นสาวเกาหลีเพราะสายเกาต้องที่ไหนคะ
มัลตี้
อันนี้ลดมาก อันนี้ลดมาก อันนี้ตอบได้เลย
Oh, it says opening on April 22. So it hasn't even opened yet.
อันนี้
Wait, grand opening. What is this grand opening?
เป็นยังไงคะแบรนด์นี้
ที่ดังเลยตอนนี้ก็คือจะเป็น cushion ตัวนี้ออกมาใหม่ cushion แบบทาแล้ว
Oh.
cushion เป็นสิ่งที่ดิฉันชื่นชอบมาก เรามาดูกันว่าจะ glow อย่างที่เขาบอกหรือเปล่า
This is good, but this is so hard to find your shade.
การใช้ cushion เขาบอกว่าให้แตะเราให้ทำการสวอชตรงนี้ แล้วก็มาแตะผิวหน้าที่สำคัญคือยิ่งตบยิ่งสวยใช่ไหมคุณพี่ หนูเคยไปเรียนมาวิธีการตบ cushion เขาบอกให้ทำอย่างนี้ จริงๆ ไม่เชื่อเธอไปดูคลิปแต่งหน้าของประเทศเกาหลีเนาะคุณพี่
เองนะคะ
ใช่ไหมอ๋อ <laughs> อย่าให้ใครตบ ก็จะ feel แบบนี้เลย เป็น feel แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนแบบ natural look
อันนี้ไม่ได้ตบจนแดงนะ
อันนี้เก่า อันนี้เป็นเบื้องหลังทีมงาน ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราต้องทำงานกันเนอะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าในงานฟรีนเบค XO แล้วก็ X Multy จะเป็นยังไงโอ้ยตายแล้วสวัสดีค่ะ Skin 1004 นะคะอันนี้ก็import มาจากเกาหลี เพราะว่าถ้าเกาหลีต้อง
This looks cool though, because
ต้องมัลตี้ค่ะ
Korea has really amazing products and skincare.
ด้วยแพ็กเกจใดๆ ก็คือจะน่ารักอยู่แล้ว อันนี้เป็นแทงอะไรคะคุณพี่
ถ้าตัวนี้จะเป็นรองพื้น
อ๋อเหรอ
ใช่ถ้าตัวนี้จะเป็นเนื้อ glow นะคะ
แล้วอันนี้เป็นเนื้ออะไรคะคุณพี่อ๋อ นี่
Oh, I see this.
รองพื้นก็คืออย่างนี้ตบ
They use that on K-dramas.
แต่ว่าถ้า cushion อ่ะต้องตบแรง แต่ว่าถ้า cushion อ่ะต้องตบแรง จริงๆเยฝนเยฝนเขาไม่เชื่อค่ะ เธอต้องไปดูคลิปแต่งหน้าเกาหลีเขาตบกันแรงเนาะคุณพี่เนาะ โอ้เราก็จะได้ feel นี้เลย ผิวหน้า จากประเทศเกาหลีก็คือ import มาที่ประเทศไทย แต่ว่าที่เกาหลีเขาแบบแดดไม่ร้อนเท่าที่ประเทศไทย สายเกาต้องที่ไหนคะคุณพี่
ค่ะ
สายเกาต้องที่ไหนคะ
มันตี้ค่ะ สยามซอย 5 ได้เลยนะคะ
เอางี้ทุกคนตั้งใจฟังก่อน คอนเทนต์ที่เราเคยคุยกันนะ <laughs> เรื่องการปิดตาแต่งหน้านะตอนเนี้ยมันติดปัญหานิดนึงใด ๆ มันก็เลยยังถ่ายไม่ได้ ทุกคนตั้งใจรอแป๊บหนึ่งคือถ้าวันหนึ่งมันถ่ายได้ เราสัญญาว่าเราจะเอามาให้ทุกคนดู แล้วก็ในวันเนี้ยเราไม่รู้ว่าเราจะเก็บคอนเทนต์ได้มากน้อยแค่ไหน แต่เราจะเก็บมาให้ทุกคนนะคะ ทุกคนสัญญากับเราก่อน ว่าจะดูเราไปตลอดห้ามว่าเรานะเพราะเราพยายามเฮ้ย <laughs> อะไรอะเพราะเราแบบพยายามแล้วเราก็ยังจะพยายามต่อไป เพื่อแฟนทุกคนเพื่อแฟนฟรีนเบครวมถึงทุกๆคนที่อยู่ในช่องของเรา อย่ากดเราเลย
ฝากเป็นภาษาจีนหน่อย
大家好我是โซค่ะ ได้แค่นี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เบคสวยมา
เบคเหมือนผู้หญิงไหม
ก เบคเหมือนผู้หญิง
สวยผู้หญิงไหม
สวยเหมือนผู้หญิงคุณแม่
สวยกว่าผู้หญิง
น่ารักมาก
ยังไง
ด้วยนะวันนี้หนูป่วย
หนูเป็นไร
ซ้อมหนักมาก
Aw.
พอแล้ววันนี้
เป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณค่ะ
ดูทำหน้าเป็นกำลังใจให้นะ
หนูเอาออกเลยหนูเอาชาไข่มุกอันนี้ออก เออแป๊บเดียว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  จะกินชาไข่มุกก็ไม่ได้
<laughs>
รอแป๊บเดียวหนูเดี๋ยวได้ดูดวันนี้มันเป็นงานที่เดี๋ยวเราจะได้มาเจอกัน
She's like, where did it go? They can't show brands.
หยุดกินหยุดกิน ลองไหมจิ หยุดกิน
เอาไม้ออก
หยุดกินก่อนหยุดกินก่อนเออวันนี้เราจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งเนอะสาวน้องตื่นเต้นมา
ค่ะ ตื่นเต้น
หนูกล้องอยู่โน้นลูก เธอฟิล์มไม่มองกล้องเลยอ่ะ ตอนแรกอ่ะ เราจะมาแบบทำคอนเทนต์คืนแฟนคลับเนอะที่เราพูดคุยกันไปว่า
ใช่
เออ เดี๋ยวมาปิดตาแต่งหน้าได้แต่วันนี้หนูสวยขนาดนี้แล้ว
ได้ แล้ว ก็เลยไม่ได
ก็ เศร้าเลย
้ ใช่
เดี๋ยวนัดวันกันเดี๋ยวนัดกันวัน
เดี๋ ยวนัดวันกัน
นัดกันวันอะไรวะ
เอาใหม่เอาใหม่เรียบเรียงเดี๋ยวนัด
นัดวันกัน
ใช่
วันกันได้ถ่ายแน่นอน
ได้
เพราะว่าหนูอยากทำเนอะ
อยู่อยากทำ
หนูอยากทำงานคอนเทนต์หนูเป็นยังไงหนูเล่าให้ฟังหน่อย
ปิดตาใช่ไหมคะแล้วก็
หนูเป็นคนปิดเนาะ
เราก็ตีหม้อ
เฮ้ยเฮ้ย อันนั้นเป็นการละเล่นสมัยโบราณ
ปิดอ่ะปิดตาแล้วก็หยิบแล้วก็ตึ๊ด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 
ปิด อ๋อแล้วคนนี้ปิดไหม
ไม่ปิด
ไม่ปิดหนูเป็นคนปิดแล้วหนู
คือคนที่แต่งอ่ะไม่ปิด
คนที่แต่งไม่ปิด
ไม่ใช่เอาใหม่คนที่แต่งคนที่แต่งปิด
คนที่แต่งอ่ะไม่ คนที่โดนแต่งคนที่โดนแต่งอ่ะ
คนที่ไม่แต่งเออ
เออ
ไม่ปิด
เออ
เออถูกแล้ว
คนที่โดนแต่งไม่ปิดแสดงว่า
เออถูกแล้ว
ขอโทษค่ะพี่โชว์ช่วงนี้
ถ้าหนู
มันนอนน้อยทั้งคู่เลย
เออ ไม่เป็นไรเพราะว่าซ้อมกันหนักอันนี้เข้าใจแล้วเราต้องไปดูอยู่แล้วแฟนมีตเรา
น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
เซอร์ไพรส์ไม่อะไรบ้างนิดนึงได้ไหม
ก็มีเซอร์ไพรส์
เออเซอร์ไพรส์ก็คือเซอร์ไพรส์ถ้าบอกมันก็ไม่เซอร์ไพรส์
Surprise?
ใช่
เออ win-win ไปเลย
มีเยอะมีเยอะค่ะมีเยอะ
เนอะเดี๋ยวลองรอดู งานต่างประเทศเราหนูเป็นไงบ้าง
คือ โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นจะได้ไป
มา
Ooh.
แล้ว
เยอะม
ไป
เยอะมาก
าก นี่คือบินต่างประเทศมากกว่าอยู่ประเทศไทยแล้วนะ
จริง
เอาด
Oh, are they talking about the
ี
เดี๋ยวจะซื้อบ้านที่นู่น
world tour?
ๆ ซื้อทุกประเทศเลยเหรอ
ว้าคุณสาวคุณสาว
หนู เอาดีๆคุณสาวยังมารวยขนาดนั้น
ซื้อเครื่องบินส่วนตัว
แต่พี่บอกเลยว่าวันเนี้ยทุกคนน่ะ
ไปกินยำไปเลย
จะสะพรึงกระแดดด้านล่าง
อยาก
หรอ
ดูดอยู่
เพราะ
น่ากลัวมาก
ที่ที่เรายืนอยู่อ่ะ เป็นที่ที่แดดลงเลย
อ๋อ
แล้วที่ที่แฟนคลับนั่งอ่ะ ลง
นี่
ฉันลงไปดูแล้วรอบหนึ่ง
หรือเราขอสลับกันไหม
ก็ได้ไหม ขอไปยืนหลังแฟนคลับสุดเลยได้ไหม
ปิดแล้วปิดแล้ว
ได้
เออ
กินได้แล้วกินได้แล้ว
ไหม
อันนี้ก็คือแบบ เฮ้ยไม่ได
อยาก้กินจัดอ่ะ
ร้อนมาก ไม่เป็นไรหนูดูดได้ เออ ชอบกินชาไข่มุก
ใช่
ผลิตภัณฑ์ใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับชาไข่มุกก็เข้าได
เอาได้
เพราะว่าชอบมาก
้
อันนี้คือถ้าเข้าก็จะกินโชว์เลย
ตอนนี้กินแบบแอบอยู่
สักทีหนูจะได้ถือแบบ
สักทีหนูจะได้ถือแบบไม่ต้องปิด นะคะทุกคนอันนี้วิงวอนมาแล้วหนูชอบกินอะไรจะได้เรียกมาเข้า
ทำมาสิ
ก็เป็นร้านเดียวกันได้
ใช่เป็นชามะลิได้
เป็นแบบขวดหรือเป็นแบบสำเร็จก็มาเลย
ล่าสุดหมาล่าก็เข้าแล้ว
มา <laughs> คืออยากกินอะไรก็เข้าวันนั้นถูกไหม
ใช่ค่ะยินดียินดียินดีมาก
เออ ยินดีมากแต่อันนี้ก็ต้องฝากไว้ชาไข่มุกใดๆ ชามะลิใดๆ มันต้องมา
We know that already. All the milk tea.
คนนี้ก็กิน
น้อยกับหวานมาก
เออใครกินหวานน้อย
Milk tea every day.
กิน
หวานร้อย
200%
เวอร์
แต่ก็ยังหุ่นดีอยู่คุณแม่เอาไงหนูอยากทำได้แบบนี้ กินหวาน 200%แล้วตัวเท่านี้
แล้ว แล้ว
วันนั้นนี่
หุ่นไม่ดีงง
วันนั้นถ่ายรูปกับเบคค่ะ ปากเบคเท่าเนี้ยปากฉันเท่าเนี้ย
เธอหุ่นเธอดีแบบ
เธอฉันเปิดรูปเธอฉันร้องไห้เลย เธอดูหน้าเบคหน้าเบคเขาเนี่ย ปากเบคเขาเนี่ยเธอดูหน้าฉันดิ
สวย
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 เออเอาอะไรไม่สวยอ่ะโอเคโอเค เดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนการปิดตาแต่งหน้า ตอนนี้ต้องให้น้องๆแบบพักเบรกกันก่อน เดี๋ยวเรามาบีบสคริปต์กันใดๆในนี้
ได้ได้
โอเค โอเค ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันเย้ตอนนี้เราอยู่กันที่ออฟฟิศของมัลตี้เพราะสายเกาต้องอะไร สายเกาต้องมัลตี้เห็นปะตอนนี้หลอนหูไปถึงช่างภาพแล้ว สายเกาต้องอะไรนะมัลตี้เห็นปะล่ะเออซึ่งแบบวันนี้ก็จะเอาความน่ารักว่า และก็กับผักเด้อผักเด้อ
Is that a huge photo of Jackson Wang?
มันเหนื่อย มันเหนื่อย เออ มันเปรี้ยลิ้นมันเปรี้ยล่ะแต่ว่าก็แบบ feel น่ารัก ใครดูแบลก็กัน น้องอยู่แล้วโหไม่เป๊กไม่ถ่ายรูปหน้าฉันเลยเหรอ ถ่ายน้องเลยเหรอเพราะถามว่าใครแบลกว่า เดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะคะทุกวันนี้คือแบบเนี่ยแล้วเราก็
ปกติโป๊อย่างเดียว
ใส่เพลงอะไรให้ใส่เพลงอะไรให้ใส่เพลงอะไร
ใครไม่ได้มานี่ได้ดูตัวนี้คุ้มมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
คุ้มก็อยู่ข้างนอกอีก
บ้า เรื่องจริงเหรอ ดูเหมือน
I wonder when that event was. If it's a long time ago event. But with the hair, it seems like it's recent.
ทีมงานเขาใช้งานฉันหนักมาก คือฉันต้องเป็นพิธีกรเนอะแล้วก็ต้องดูสคริปต์ได้ๆแล้ววันเนี้ยคือฉันก็น้อยใจ เพราะว่าในงานเนี้ยเดี๋ยวเขาจะมีผู้โชคดีได้เงินต้อง1,000อ่ะ มาช้อปปิ้งอ่ะฉันไม่มี
Damn, everybody arrived like
รอบ 6 ปีอย่างเป็นทางการแล้ว
there was nobody earlier.
เลยเพื่อเป็นการตอบแทนแฟนๆ ตอนนี้ทุกคนพร้อมไหมคะที่จะเจอน้องฟรีนน้องเบคขอเสียงหน่อยเออเสียงดังมากขอเสียงอีกทีหนึงได้ไหมคะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวทุกคนพร้อมที่จะเจอ FreenBecky ไหมคะ เยี่ยมมาก เอาล่ะ ตอนนี้โซเชื่อว่า FreenBecky น่าจะพร้อมเจอทุกคนแล้วเหมือนกัน ถ้างั้นขอยกเวทีให้กับน้องฟรีนสโรชาและเบกกี้รีเบคก้า
เป็นแค่คนคนหนึ่งทั่วไปไม่มาสนใจแต่รู้บ้างไหมเธอไหนซ่อนอยู่
Wow, Becky's dress so pretty.
และนี่นะคะฟรีนและเบกกี้
Look at them matching.
วันนี้มาร่วมงานฉลองครบรอบ
ค่ะ
6 ปีของ Multy Shop เนาะเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้รู้สึกดีใจมากๆค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากแบบที่ได้มาเจอทุกคนแล้วก็มาคืนความสุขให้ทุกคนหวังว่าทุกคนจะแบบ happy กับวันนี้แล้วก็ทุกๆวันนะคะ แบบชอบทำยกยู sample แบบ
ชอบฮะ
เออชอบทำอะไร
ชอบทำลิปสติกหายที่
กินลิฟกิน
ใช
ปาก่
ลิฟ
ชอบกินลิป
อ่ะ เบกกี้ล่ะอยากจะซื้ออะไรพี่ฟรีนคะ
ซื้อน้ำหอมค่ะ
อ่า
ทุกครั้งที่เราไปที่ไหนก็ได้เราจะเลือกน้ำหอมเสมอให้พี่ฟรีนเรารู้สึกว่าพี่ฟรีนเป็นคนที่แบบ
ค่ะ
เขาจะมีกลิ่นอันเนี้ย flowery ที่ติดตัวจริงๆอ่ะคือ
หรอ
We're talking about
ใช่รู้ตัวปะพี่ฟรีนเพิ่งนั่งแน่ๆอะมันจะมีกลิ่นมี
perfume.
หรอ
ใช่
ตอนนั้นเลยเหรอ
ใช่หนูรู้เลยอย่างเงี้ยก็เลยน้ำหอมแน่
แต่คือตัวเวลาตัวเราเองอะเวลาฉีดน้ำหอมอะค่ะแล้วเราจะไม่รู้นะว่าวันเนี้ยก
เออ
ๆ
ลิ่นเราจะเป็นยังไงเพราะว่า
ใช่
แบบอ๋อมันเป็นกลิ่นนี้แต่พอมันไป blend กับตัวเองแล้วมันจะเป็นกลิ่นที่แบบใช่ปะน่ารักดี
ใช่
อ่ะ ทางฝั่งเบกกี้บ้างมีอะไรจะบอกกับแขกท่านผู้มีเกียรติวันนี้ไหมคะมากันเยอะเลย
แขกท่านผู้มีเกียรติ
เออ
แปลก
แขกท่านผู้มีเกียรติที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมงาน Anniversary 6 ปี
อ๋อ
Multy Beauty อยากบอกไหมคะ
อ่าโอ้กรู
<laughs> Becky!
น่ารักดีค่ะน่ารักดี
เออน่ารักดี
น่ารักดีเนอะเอาเป็นว่านี่แค่เกมแรกทุกคนได้รับคำตอบไปแล้วจิ้นกันไปแล้วบอกเลยว่านี้มีพิเศษกว่านั้นอีกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเลือกผู้โชคดีที่อยู่ตรงนี้นะคะขึ้นมาร่วมเล่นเกมกับเราด้วยแล้วเบกกี้ แบบบอกว่าเรามีไฝที่เดียวกัน เราเบกกี้ก็เลยบอกว่าเราเป็นแฟนเราเป็นพรหมลิขิต
อ๋อ
เราเลยบอกว่าไม่เอา
อ๋อ ทำไม
เราให้เขาคู่กับคนอื่นดีกว่าที่ไม่ใช่เรา
คนอื่นคือ
เธออย่าทำหน้าน้อยใจขนาดนั้นคนอื่นคือเธอ
อ๋อ
คนอื่นคือเธอให้เธอเลย ว้ายชนะ เออ ฟรีนเราชนะหน่อย
อ๋อได้
เราเล่นชนะหน่อยนะคะดีๆด้วยต่อแถวต่อเลย
เอ
โอเคอ้าวยังไงเอาเขาเล่นกันไป แล้วเราคุยกันอยู่
Did they make the fans play?
เป็นการตบแพ้ ไม่ชนะสักทีเธอทำยังไงให้ฟรีนชนะดี
ให้ไป ให้ไป
ไป
ทำไงให้ฟรีนชนะเกมนี้ดีทุกคนเอาจริงๆคือพี่อยากให้หนูชนะแต่ว่าถ้าเกิดฟรีนแพ้เราก็จะเล่นกันไปเรื่อย
ไม่ หนูว่าทำเต็มที่แล้ว
ทำได้ทำได้
ๆน้องเบคเลือกจ้า
เก่งมาก
เธอ
เธอเก่งมาก
ไม่ได้เลย เอาดีๆเบคจะชนะทุกคนเลยหรือเปล่าในวันนี้เดี๋ยวรอดูกันนะคะ
She looks so happy.
จ้าหันหลังเลยค่ะอ่ะ turn round มาเลือกและคำตอบก็คือหันมาเลยค่ะ2-0 แล้วนะจ๊ะฟิล์มเบกกี้เก่งมากเอาดีๆอ่ะสำหรับการดวลรอบสุดท้ายรอบนี้นะคะจะเป็นเกมที่เดี๋ยวเราจะให้เขาทั้งสองคนเนี่ยทายคำจากการใบ้ท่าทางของน้องๆทั้งสองคนนะหนูคุยแล้วกันอยากรู้
เออเหมือนพี่ที่อยู่ทีมหนูน่าจะเป็น inter fan
inter fan
พี่ฟีบอกพี่ฟีน่าจะแพ้
พี่ฟีไม่เอา
ทำ ได้ไม่พี่เชื่อ
หนูทำได้
ได้
เธอทำได้ไหม
ฉันทำได้
เธอทำได้ไหม
ฉันทำได้
เธอทำได้ไหม
โอเค
ทำได้
Okay, that's enough.
ชีทำได้
ฉันทำได้
This game, it's gonna be like, so it's gonna be like these words, right? You have to try and guess these words by the action of
Oh, is that a fan that traveled?
Love, right? She might go like
ข้าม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 
I'll stare at you.
เอาหมดเวลาเลยนะคะ
เก่งมากเก่ง well done well done จ้าโย
ถือว่าเขาตั้งใจมากๆ
น่ารักมาก
เก่งมากเก่งมาก
ต่อไปทีมของเบกกี้พร้อมไหมยังคะจ้า
Oh, they have to try and guess. And
สวยสับถูกต้องต่อไป
I didn't see the word on top.
จับมือถูกต้องอ้อนไม่อ้อนไม่อ้อน
เราค่ะ
ชี้นี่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 ไม่ชี้ไม่ชี้ชี้นี่ชี้ตัวเองชี้ตัวเองชี้ตัว
เบกกี้ข้าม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 
ได้ไปหมดค่ะเก่งมาก เก่งมากเมื่อกี้มีคำหนึ่งบอกว่าให้ชี้ไม่ยอมชี้น่า love คือแบบฉันรักเขาอ่ะ
Oh! I like this game.
เนี่ยจังเลยอ่ะเบกกี้เริ่มคำตอบได้ยังอ่ะถ้า
It's too bad they didn't put translation for the entire show.
ที่โอคือน่า love
They gave up.
คำตอบไปอุ้ย เขาเลือกทั้งสองอย่างค่ะคุณฟรีน
อ๋อ
เออ ทั้งน่ารักและน่า love เลย
ก็จะบอกว่า เซอร์ไพรส์เยอะมาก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 แบบอะไรที่ไม่เคยเห็นพวกเราทำอะไรที่ไม่คิดว่า พวกเราจะทำได้ก็ เราอยากให้ทุกคนไป enjoy ด้วยกันนะคะ อยากเจอทุกคนมาก ๆ เลยค่ะ
ก็จะแฟนแล้วกัน On the 26th, we have a big, big, big event. It's our Freenbeck Fan Boom. It's going to be held at Thunderdome. But don't worry if you don't have the tickets. There is live streaming still available. We've been working very, very, very hard. Every single day we practice from probably morning to night.
I'm so like glad she's translating because she realized there's international fans in the crowd, so.
ค่ะยินดีที่ได้เจอนะคะ ขอบคุณที่มาหานะคะ รักนะคะ รักนะรักนะจุ๊บจุ๊บ
จบแล้วสำหรับงาน Anniversary 6 ปีนะคะของ Multy Beauty นะคะ ก็ขอบพระคุณทุกคนมากๆ
Damn.
ใจนะคะ แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยคือเมื่อกี้ผู้โชคดีได้เงินต้อง1,000ไปช้อปปิ้งอ่ะ นี่ก็อยากแบบช้อปปิ้ง
ซับหน้าหน่อย ซับเหงื่อ
ไม่ให้เงินหรอไม่ให้เงินหรอ
เดี๋ยวให้เงิน1,000เดี๋ยวฉันไปกดก่อนได้ไหมล่ะ
เอาเรื่องจริง
เรื่องจริงเดี๋ยวให้เธอไปช็อปใน Multy Beauty
เอางี้แล้ว1,000เนี้ยช็อปเสร็จแล้วอ่ะแจกทุกคนให้หมดเลย
เออ
เพราะว่าถือวันเนี้ยทุกคนมาให้กำลังใจเรารวมถึงให้กำลังใจ FreenBeck ด้วย แล้วก็ให้กำลังใจ Multy Beauty ด้วยก็อยากจะตอบแทนแฟนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวเอางบ 1,000 ที่ฝนให้มาเนี่ยช้อปปิ้งแล้วก็แจกทุกคน เอางี้ทุกคนต้องคอมเมนต์ว่า FreenBeck X Birthday Multy แล้วก็สายเกาต้อง Multy นะ FreenBeck X Birthday Multy เป็นภาษาอังกฤษ สายเกาต้อง Multy คอมเมนต์เป็นภาษาไทย ในช่องแชทของเรา ขอเป็นคนที่หาร 5 ลงตัว
หารห้าลงตัว
แม่งานยากแม่ละ
กี่คน
เป็นคนที่คอมเมนต์หาร 5 ลงตัว
ไม่รู้ว่า1,000เราซื้อกี่
1,000น่าจะได้ 5 ชิ้นไหมเนาะ
อ่ะ
อ่ะ1,000น่าจะได้ 5 ชิ้น ฉันจะเป็นคนที่อยู่ลำดับคอมเมนต์ที่ 50 15 20 25 เออ คอมเมนต์ก็เข้ามาเยอะๆนะคะร่วมลุ้นกันไปว่าใครจะได้ของรางวัลไป แต่ว่าได้อะไรไปก็แบบไม่เลือกไม่ได้เนอะยังไงฝากทุกคนไว้ด้วยก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ตอนนี้เสียงแหบรวมถึงหน้าก็คือเลือนไปแล้วแต่ดีที่ใช้เครื่องสำอางจาก Multy แม่ มันเป็นเครื่องสำอางเกาหลีที่ทำให้แบบถึงแม้ว่าผลิตภัณฑ์หน้าเรามันจะแบบเลอะเลือนเนาะมันก็ยังมีความคงความกระจ่างใสแบบ glass skin เออ
Multy is like, is it a store or is it a brand?
นะคะส่วนปิดตาแต่งหน้าไม่ได้ลืมนะคะ ทุกคนรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราได้เจอน้องแน่นอนนะคะ ไปแล้วลาไปแล้วแต่ว่ากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ แล้วก็ กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็รวมถึงคอมเมนต์เยอะๆ ใครชื่นชอบอะไรตรงไหน หรือว่ามีข้อติติงอะไรตรงไหนก็บอกเราได้ อย่างล่าสุดมีคนบอกว่าไปซื้อใหม่ได้แล้ว จริงๆเราซื้อใหม่แล้วนะคะ แต่ว่ามันมีปัญหานิดนึง บางงานมันก็มีปัญหาเนาะ อันนี้ก็ต้องแบบแจ้งกันจริงๆบางงาน wireless มันตีกันมันก็เลยใช้ wireless ไม่ได้ ก็เลยต้องใช้ไมค์หัวกล้องมันก็จะได้ยินเสียงแบบวู้วี่วู้วี่เยอะไปหน่อยนะคะอ่ะรับฟังทุกคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลย enjoy มากๆ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
Well, that was fun. It's too bad they didn't translate the show part, because that's the only part where FreenBecky was there. <laughs> But it looked like a very fun event, and it looked like they really had fun. They played some games, and I didn't even see that event. Usually I see some photos of like what they're dressed like, and it starts popping up on my timeline. But it seems like this was in March, definitely, that they shot this, because it was just before the Fan Boom event. But yeah, that was fun. Hope you guys enjoyed. Thanks so much for watching, and I'll see you in the next video. Bye!